ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้อาจารย์ ได้อยู่ที่วัดอุโมงค์นะครับ ครับ อยู่ข้างหลังโรงเรียนมชนะครับ ที่เชียงใหม่ครับผม วัดอุโมงค์นี่เป็นวัดที่ พญา มังรายนะครับ ได้มาสร้างไว้ครับ แล้วต่อมาพญากือนานะครับ ได้มาบูรณะ นะครับ ตามประวัติครับ จะมีอุโมงค์นะครับเนาะ แล้วข้างบนอุโมงค์นี้จะมี พระเจดีย์นะครับ เป็นทรงระฆังคว่ำ เดี๋ยว อย่างใดจะถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนี้ได้เดินเข้ามาแล้วก็จะมีอุโมงค์นะครับ จะมีทางออกด้วยนะครับ ครับ จะมีอุโมงค์ เหมือนอยู่ในหลุมใต้ดินเลยนะครับผม ครับ มันอยู่ในหลุมใต้ดินเลยครับ ผมก็จะมีทางเข้า ครับ ทางออกนะครับ เดินอุโมงค์ลงไป ผม ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าจะมีสามทางเนาะครับ อ่า เจดีย์อยู่ข้างบนนู้นนะครับ ทางเข้าจะมีสามทาง ครับ อันนี้คือแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง ครับ ก็สามารถเดินทะลุไปเป็นอุโมงค์นะครับ อ่า ก็เป็น ที่แปลกหูแปลกตาเลยนะครับ ที่ว่า วัด อุโมงค์นะครับ ชื่อวัดอุโมงค์แล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ นะครับ ครับ ใครที่บ่เคยมานะครับ อ่า ก็มากราบไหว้พระ ได้นะครับ ครับ วัดอุโมงค์สมชื่อครับ อ่า อันนี้เป็น อ่า สิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุที่ปรักหักพังไปแล้วนะครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นบันไดนาคที่จะขึ้นไป ที่เจดีย์นะครับ ศิลปะบ่ค่อยเห็นที่ไหนบ่อยนักนะครับ พญานาค ห้าเศียร ครับ ศิลปะบ่ค่อยเห็นที่ไหน อ่า ครับ ดูครับ เกต ตอนนี้เกตเป็น อ่า เป็นขี้ไคคู่นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้องค์พระธาตุนะครับ พระธาตุวัดอุโมงค์ ครับ ตรงด้านล่างนะนะครับ ที่มีคนเดินเข้าไปตะกี้นะครับ อ่า ก็ที่เป็น ประตูเข้า วัดอุโมงค์นะครับ ที่อาจารย์ได้เข้าไปเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับ บริเวณตรงนี้ครับ เป็นประตู ตอนนี้อาจารย์ขึ้นมาด้านบนองค์พระธาตุนะครับนะ ประตูอยู่ตรงนี้ครับ สามประตูเนาะ ครับ ดูครับ ที่เป็นอุโมงค์ก็คือด้านบน อ่า จะเป็นอิฐครับ หรือว่าดินกีนะครับเนาะ อ่า คือดินกีหรือว่าอิฐเนี่ยครับ เยอะมากๆเนาะ ที่เอามาทำครับ กว่าจะได้แต่ละก้อนแต่ละ อันนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ ใช่หมดครับ เป็นอิฐนะครับเนาะ โอ้โห คนสมัยแต่ก่อนนี่ยอมรับว่า มีความศรัทธาและมีความ ที่ว่า พุทธบริษัทที่ว่า นับถือศาสนาพุทธมากเลยนะครับ ก็สร้างได้ขนาดนี้เนาะ เราคิดว่า ยังมามีเครื่องจักรหรือว่ายัง มาช่วยทำนะครับ ใช้แรงคนเนี่ยทำนะครับเนาะ ทำไว้ให้ชนรุ่นหลัง ได้ระลึกถึงนะครับ เป็นองค์พระธาตุที่สวยงามมากเลยนะครับ